ห้ารถมอเตอร์ไซค์ที่ต่างชาติชอบมาเที่ยวแล้วก็ชอบเช่ามากที่สุดในตอนนี้ในภาคใต้ระดับเออหรือว่าในทุกจังหวัดเมืองใหญ่ๆเนี่ยมาลองดูกันว่า ห้า อันดับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มี รุ่นที่แบบเออใครซื้อแล้วเนี่ยไปเช่าจะดีหรือว่าคนรุ่นที่ต้องขี่แล้วจะเท่เหมือนฝรั่งเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Wow.
เรามาดู ห้า อันดับแรกครับอันดับแรกคือนะเราไปดูกันเลย อันดับ ห้า นะครับ T-Max ห้าหกศูนย์ นะครับ เป็น T-Max ของ Yamaha นั่นเองนะครับ ถือว่าตรงนี้ได้เครื่องแบบห้าร้อยหกสิบ เครื่องใหญ่แล้วก็เหมือนขี่บิ๊กไบค์นะ ใครคำคับไม่ดีมีล้มนะครับ แต่ฝรั่งเศสไม่สนใจครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กขี่หมดไม่สนใจครับ ร้อนสามขี่บึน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 ใส่ท่อดังๆ มันเหลือเกินนะครับ ขี่เป็นแก๊งตำรวจจับไม่จับไม่รู้แต่ขอขี่ไว้ก่อนนะครับ สุดยอดมากๆครับ T-Max ห้าหกศูนย์ถือว่าจะมีหลายสีปีนี้ก็มีสามสีแล้วก็เครื่องแรงเกือบที่สุดของสกูตเตอร์ที่แบบคนแต่ต้องมีนะครับถ้าใครมีตังค์เหลือๆนี่ซื้อจัดเลยครับ ถือว่าวัยรุ่นชอบตัวเช่าก็ได้นะ ถือว่าราคาดีเลยครับ ไม่ต่ำกว่าพันนะครับ แล้วก็ขี่แล้วเท่จริงๆนะครับ คนตัวใหญ่ก็แนะนำคนตัวเล็กก็อาจจะอ่ะไม่ไม่มองข้ามไปนิดนึงแต่ไปดูตัวอันดับสี่ว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้อันดับห้าก็แล้วนะครับอันนี้ อันดับสี่นะครับ Yamaha X-Max สามร้อย นะครับ เป็น Yamaha ที่แบบโอ้โหกำลังดีนะครับ ทุกคนขี่ได้นะครับ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับถึงลุยได้นะครับ แรงได้นะครับ แต่งได้แต่งก็สวยนะครับ หลายสีสีแนวๆแล้วครับ แล้วก็ดูแบบเฉียวดูแบบไม่เล็กเกินไปดูแบบโอ้โหขี่แล้วเท่นะครับ ใครขี่ก็เท่นะครับ ถือว่าเป็นการครูฝรั่งเช่าเยอะมากนะฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ยคือจะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ ถือว่าราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ อยู่กลางๆนะแต่ว่าจะลองขี่แล้วเท่ทุกคนนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้ผมมีหลายสีช่วงนี้แบบอืมสีแต่ละสีสวยมากแล้วก็ดูแบบไม่เทอะทะนะครับดูแบบเนกำลังขี่กำลังดีนะครับ ถือว่าเป็นการเช่าอันดับสี่นั่นเอง ถือว่าโอ้น่าสนใจครับตัวนี้ X-Max นะครับ Yamaha สามร้อย นะครับ สวยงามพี่หมีก็ยังชอบเลยนะ เรามาดูอันดับที่สามนะ Honda เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ นะครับโหทุกคนสนใจมากๆ ตัวนี้คือแบบแรงเอาเรื่องนะครับ ระบบโซ่นะครับ แรงมา เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่มาแบบยกล้อแบบท่อดังๆ นี่วัยรุ่นชอบฝรั่งเศส วัยรุ่นดูไบแบบเอ้ยฉันเอาตัวนี้ฉันอยากขี่แบบมันลุยได้ขึ้นเขาได้ในเมืองได้เป็นสกูตเตอร์บิดอย่างเดียวไม่สนลูกใครนะครับ บิดใส่หน้าเพื่อนใส่หน้าตำรวจก็คือไม่สนใจครับไว้หนีตำรวจนี่แบบแหกด่านสบายมากนะครับตำรวจตามไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าแรงมากนะพี่หมีก็ยังอยากได้นะเงินเหลือๆนี่คือจัดได้แล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าช่วงนี้คือขายดีของหมดขาดตลาดนะครับ Honda เอ็กซ์ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้สวยสวยสวยแต่งมีสามสีสีขาวแบบพี่หมีชอบสีขาวสีขาวสวยมากนะครับสีอื่นก็ดูเข้มๆนะสีขาวนี่แบบเออมันตัดกันดีแล้วก็ถือว่าเท่สุดๆนะครับ ใครสนใจก็ไปเช่าไปซื้อกันได้นะครับภูเก็ตนี่แบบมีเช่านะครับ โอเคอันดับสามนี่จี๊ดจริงๆครับ ตัวแรงจัดยุคนี้นะครับ เท่จัดยอดฮิตยอดนิยมจริงๆแล้วพวกเรานะที่ขาดไม่ได้เรามีรถแรงมีรถสวยเนี่ยเราก็ต้องเอาหมวกกันน็อกที่เท่ๆเท่ๆมีชงแบบอ่าเอาไว้เจนเจอร์ครับเอาชงแบบลุยๆนะครับ แบบโมโตคอร์สนี่ไงโหมีพี่หมี อยากจะซื้อสักใบตอนนี้นะพี่หมีก็เลยมาแนะนำแล้วก็มาแบ่งปันว่าช่วงนี้มี Happy New Year นะครับเป็นโค้ดลดส่วนลดของปีใหม่ของ Lazada นะครับถือว่าหมวกนี้แบบเท่มากราคาไม่แรงดู สองพัน มีทอนทุกคนสองใบเท่ามีทอนทุกคนสวยมีลายมากมายเอาแบบสไตล์ไหนสไตล์เราสไตล์กูสไตล์คุณนะครับโหมีลายฉลามมีได้แบบปีศาจมีลายแบบเออแล้วก็มีลายเรียบๆดำด้านนะครับมีแบบใสมีแบบสองเลนมีแบบโอ้เยอะแยะมากมายกันใครเข้าไปดูถือว่าถูกใจพี่หมีจะทิ้งไว้หลายๆลิงก์เลยทุกคนแค่กดเข้าไปเลือกดูครับเอาทรงนี่จะเอาแค่แนะนำแบบทรง Avenger นิดนึงแบบเออมอเตอร์คอร์สใครสนใจทรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์มาเดี๋ยวให้พี่หมีแนะนำว่าพี่หมีอยากได้แบบเรียบๆแบบเออทรงแบบสปอร์ตก็หาให้ได้นะตอนนี้พี่หมีก็มอเตอร์คอร์สให้ดูก่อนนะถือว่าโอ้สุดยอดมากพี่หมีอยากได้สบายตอนนี้ก็คือแบบชอบสีแบบเออสีน้ำเงินน้ำเงินนะเออแบบสีขาวๆนะเพราะว่าใส่แล้วมันไม่ร้อนนะทุกคนถ้าสีอื่นเนี่ยมันจะดูความร้อนนะทุกคนรู้กันนะเออแต่ว่าใครขี่กลางคืนสีดำด้านก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเรามาดูอันดับที่สี่กันเลยว่าเป็นยังไงเอ้ยอันดับที่สองก็คืออะไรนะครับตรงนี้ฮิตกันไงนะครับและที่สุดของที่สุดครับ พี ซี เอ็กซ์ ครับรุ่นเก่าก็ทำมาดีนะครับรุ่นใหม่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ซีซีนะครับไม่มีใครไม่รู้จักไม่มีใครไม่เคยนั่งไม่มีใครไม่เคยเห็นนะครับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่ารุ่นเก่าก็ขี่ได้รุ่นใหม่ยิ่งขี่สวยนะของแต่งเยอะมากมายนะสีสันมีให้เลือกน้ำเงินดำขาวโอ้โหสุดยอดมากครับทุกคนแบบโอ้โห รถเขาเช่าก็ดีนะครับซื้อขี่ก็ดีครับผ่อนก็ดีนะครับซื้อขี่กันใครก็เท่นะครับไม่สูงเกินไปไม่เล็กเกินไปไม่เบาเกินไปกำลังดีรถครอบครัวได้รถเที่ยวได้แต่งก็สวยนะครับถือว่าฝรั่งชอบนะโอ้ครอบครัวขี่ได้มันจะดูตุดยาวๆนะครับดูแบบนั่งได้หลายคนก็หลังก็ซื้อโอ้มันโอเคมากแรงมันไม่เบาเกินไปโอ้ราคาก็ดีนะครับแต่งแต่งก็เยอะนะครับใครถูกใจร้านเช่านี่แบบมีเท่าไหร่ก็เช่าหมดโดนเช่าหมดใครขี่ก็เท่นะฝรั่งดูไบอเมริกาถือว่าโอ้โหขี่แล้วเท่ดำด้านนี่อย่างสวยนะครับขี่แล้วแบบเออเป็นตัวเอกลักษณ์ของเรานะครับขี่แล้วสาวมองนั่นเองนะครับหรือว่าให้สาวขี่ก็ได้นะครับโอเควันนี้พี่หมีก็มันนำอันดับสองถือว่าเออเขาขายดีมากนะครับแล้วก็ทุก generation เนี่ยจะมีคนจองมีคนเช่ามีคนซื้อตลอดนะครับสมมติว่า Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะพี่หมีก็อยากได้นะแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าพี่หมีอันดับหนึ่งเนี่ยคือไม่ลำเอียงนะครับโอ้ช่วงนี้ก็ขายเยอะๆอันดับหนึ่งคืออะไรไปดูกันและแล้วนะครับอันดับหนึ่ง Honda เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ที่จะแบบโอ้โหตอนนี้แบบสามร้อยห้าสิบมันก็แบบเออเครื่อง Forza มันไม่สนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาแบบไม่แรงมากแบบขี่เท่ขี่ลุยได้นะครับประหยัดกระเป๋าสบายกระเป๋านะทุกคนชอบนะฝรั่งดูไบอเมริกาอาหรับบอก Honda เอ ดี วี นี่แหละขึ้นเขาได้เที่ยวได้ราคาไม่แรงครับเช่าวันไม่กี่บาทซื้อสดก็ยังไม่กี่บาทนะครับถือว่าโอ้โหข้อยึดมากมีเท่าไหร่ก็หมดครับสีที่ต้องการสีดำสีอะไรนี่คือขาดตลาดตลอดเลยครับพอของแต่งเยอะก็แต่งได้ดูลุยลุยดูเอ็มเจอ เอ ดี วี แบบไม่ใช่ เอ ที วี นะครับ เอ ดี วี นะครับหนึ่งหกศูนย์ถือว่า Honda ทำมันดีนะครับโหเครื่องอาจจะมีปัญหานิดหน่อยบางครั้งมีดราม่าอะไรเยอะแยะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยโหขายดีมากฝรั่งชอบขี่โอ้ยฉันลุยใน ธรรมชาติอันสวยสูงของเกาะภูเก็ตฉันลุยในเมืองที่แบบไม่รู้จักแบบขึ้นเขาได้นะครับออกแบบมาแบบสูงระดับหนึ่งคนที่สูงเนี่ยจะขี่แบบค้ำพอดีพอดีแต่ว่าคนที่ตัวเล็กเนี่ยก็อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องเพราะว่ามันจะตัวมันใหญ่อาจจะค้ำไม่ถึงแต่ก็ไม่ใช่ประสุอุปสรรคนะผมเห็นคนตัวเล็กๆนี่ขี่กันเยอะแยะมากมายนะครับถือว่าพี่หมีก็อยากได้แล้วพี่เร็วๆนี้พี่หมีจะได้ขี่หรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะก็สุดก็ว่าใครสนใจนะครับ Honda ตัวไหนก็คือเข้าไปคิดตามที่ศูนย์ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดอกเบี้ยก็แบบคงที่ของแต่ละปีนะครับซื้อสดก็ถือว่าคุ้มค่ามือสองก็มีเยอะนะครับร้อยห้าสิบก็มีนะครับถือว่าโหเป็นรถที่แบบเออทุกตอนนี้คือแบบทุกคนต้องแบบมองแล้วก็อยากได้สักคันครับไปคุยกับใครก็บอกว่า Honda เอ ดี วี หนึ่งศูนย์ Honda เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ แบบโอ้โหเครื่องดีกำลังดีราคาไม่แรงนะครับผ่อนได้ผ่อนไหวนะครับเอาพี่หมีก็ไม่แนะนำครับห้าอันดับรถใครชอบไหนก็คอมเมนต์ใครชอบรุ่นไหนใครขี่รุ่นไหนใครแบบเออไม่ชอบรุ่นไหนก็บอกปัญหามาได้พี่หมีก็อยากมาแลกคุยมาคุยกันว่ามันดีไม่ดียังไงนะวันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ก็สมใจวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นอาหรับวัยรุ่นฝรั่งเศสที่มาชอบเที่ยวภูเก็ตหรือว่าเที่ยวในหมู่เมืองใหญ่เนี่ยเขาชอบรถแบบนี้กันรู้สึกว่ามันได้ลุยนะครับสุดยอดมากแล้วก็ใครสนใจหมวกกันน็อกที่แบบเออมีหลายสไตล์พี่หมีคัดสรรมาแล้วราคาไม่แรงคุณภาพดีสมจริงแล้วก็ถือว่าสวยเท่มีทุกสีสมจริงตรงปกนะครับคือคลิกลิงก์เลยนะพี่หมีมีให้หลายลิงก์เลยนะรับรองเลยว่าใครชอบยังไงก็เข้าไปซื้อกันได้เลยครับช่วงนี้มีส่วนลดด้วยนะครับปีใหม่ New Year นะครับถือว่าลดเยอะช่วงนี้ครับเราไปเที่ยวแล้วก็ต้องใช้หมวกกันน็อกที่ดีๆปลอดภัยนะครับหรือว่าซื้อไว้เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราไปเที่ยวเนี่ยมันจะไม่ทันเอานะครับโอเควันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนครับมาแนะนำแล้วก็มาคุยแลกเปลี่ยนความรู้ว่าช่วงนี้เขาขี่รถอะไรกันแบบเท่ๆเออใครจะสนใจออกแนวนี้ก็ถือว่าจะปล่อยได้เช่าได้ขายได้ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวพี่หมีก็ชอบ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์นะมันราคาไม่แรงแล้วก็มันไม่เร็วเกินไปนะครับโอเควันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย